สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เศรษฐาเตรียมแต่งตั้งผบตรคนที่ สิบห้า จับตา สี่ ผู้ท้าชิงเก้าอี้แม่ทัพสีกากีคนใหม่ วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้นัดประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกตร.ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ วาระเพื่อพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสี่ แทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบตร.ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ โดยนายกรัฐมนตรีจะพิจารณาและเสนอรายชื่อผู้ที่เหมาะสมต่อที่ประชุมกตร.จากรายงานชื่อผบตร.สี่นาย ซึ่งหากเรียงลำดับอาวุโสประกอบด้วยพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์ รองผบตร.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร.พลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชร รองผบตร.และพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผบตร.ทั้งนี้การประชุมกตร.ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาที่ประชุมกตร.มีมติให้ถอดการคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งผบตร.ออกจากระเบียบวาระการประชุมตามที่นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตร.เสนอเพื่อให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลโดยให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้เป็นผู้พิจารณาคัดเลือกข้าราชการตำรวจที่จะดำรงตำแหน่งผบตร.และเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของนายกรัฐมนตรีในการคัดเลือกแต่งตั้งผู้จะดำรงตำแหน่งผบตร.พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบตร.จึงให้รองผบตร.ทั้งสี่คนดำเนินการจัดทำผลการปฏิบัติงานพร้อมทั้งสรุปสภาพปัญหาการปฏิบัติงานหรือสภาพปัญหาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตร.ในปัจจุบันรวมถึงแนวทางการแก้ปัญหาดังกล่าวในอนาคตหากได้รับการคัดเลือกแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผบตร.โดยจัดทำเป็นเอกสารรวมจำนวนไม่เกินสี่แผ่นแล้วส่งไปยังตร.ผ่านสำนักงานกำลังพลเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ